ก้นเรามาอยู่กันที่สยามพรีเมียมเอาท์เล็ต มาอยู่หน้าไนกี้ ข้างหลังจะเป็น Adidas เดี๋ยวมาซื้อรองเท้าสักคู่หนึ่ง ไม่มีรองเท้าใส่ มีอยู่คู่เดียว ใส่อยู่แปดปีแล้ว ซื้อมาสี่ร้อย วันนี้มารองเท้าใหม่ ไปแต่เขาไม่ให้ถ่ายข้างใน เดี๋ยวไปดูรองเท้ากันก่อนสี่ทุ่มกลับกันแล้ว คนกลับหมดแล้วเหลือกันไม่ถึงยี่สิบคันแล้วรถ <laughs> อยู่จนปิดเลย นี่ได้รองเท้ามาสองคู่ เป็น Nike Air Force One แล้วก็ได้รีวายได้ชุดมา นี่ ไปแล้วกลับ เผื่อใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะ แต่ส่วนมากมันจะเป็นรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ปะปนกันไปนะ มันก็เป็น outlet อะนะ ของที่ว่าเขาเขาคัดออกมาอะไรแบบเนี้ยเออลองลองมาดูลองมาดูสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตกรุงเทพนะ อยู่เลยสนามบินสุวรรณภูมิมานะครับ โอเค ไปแล้ว